สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจคู่มือปฏิบัติงานฉบับหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมาก
ครับผม
เป็นของสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือที่เราเรียกย่อๆว่า สตผ ซึ่งอยู่ภายใต้สพฐในกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ครับ
คู่มือนี้เป็นฉบับอัปเดตล่าสุดเลย สิงหาคม 2567 นะคะ
ใช่ครับเพิ่งออกมาไม่นาน
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจกลไกการติดตามประเมินผลการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทย ว่าเขามีวิธีตรวจสอบยังไง กระตุ้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษายังไง
อืม ครับ
ซึ่งคู่มือเล่มนี้ดูแล้วให้ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ คู่มือนี้เหมือนเป็นพิมพ์เขียวการทำงานของสตผเลยนะครับ ซึ่งการมีหน่วยงานนี้ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542
อ๋อ ค่ะ มีกฎหมายรองรับชัดเจน
ครับ แล้วก็กฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย หน้าที่หลัก ๆ ที่ระบุไว้มี 4 ด้านสำคัญสำคัญเลยครับ คือ 1. ติดตามประเมินภาพรวมของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
2 ก็คือการให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุง 3 คือการส่งเสริมและประสานงานเรื่องการติดตามประเมินผลกับหน่วยงานอื่น
อืม
และ 4 คือการร่วมมือหรือสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทั้ง 4 ด้านนี้ก็สะท้อนความพยายามในการสร้างระบบตรวจสอบถ่วงดุลในระบบการศึกษาเลยครับ
โครงสร้างองค์กรก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่าแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มงานเลย ดูเหมือนจะครอบคลุมทั้งมิติพื้นที่แล้วก็มิติเชิงประเด็นด้วย
ครับผม
มีกลุ่มที่ดูแลตามภูมิภาค 4 กลุ่มใช่ไหมคะ ภาคเหนือ กลางกับกทม ตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้
ใช่ครับ แบ่งตามภูมิภาคหลัก
แต่อีก 3 กลุ่มนี้สิคะ น่าสนใจ มีกลุ่มวิจัยเชิงประเมินและสารสนเทศ กลุ่มส่งเสริมการกระจายอำนาจ แล้วก็กลุ่มบริหารทั่วไป การแบ่งแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวทางการทำงานของเขาบ้างไหมคะ ดูซับซ้อนนิดหน่อย
เป็นการแบ่งงานที่สะท้อนภารกิจชัดเจนครับ กลุ่มภูมิภาคเนี่ยก็เพื่อให้ติดตามได้ใกล้ชิดกับพื้นที่จริง
อ๋อ ค่ะ
ๆ ส่วนกลุ่มเฉพาะทาง อย่างกลุ่มวิจัยก็จะเน้นเรื่องข้อมูล เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งแบบว่าสำคัญมากในยุคนี้
จริงค่ะ
ส่วนกลุ่มส่งเสริมการกระจายอำนาจ อันนี้ก็จะดูแลเรื่องกตปน โดยเฉพาะเลย
กตปนนี่คือ
คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาครับผม เป็นนกลไกระดับเขตพื้นที่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ การแบ่งแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขาพยายามจะ balance ระหว่างการควบคุมจากส่วนกลาง กับการส่งเสริมให้ท้องถิ่นมีบทบาทในการตรวจสอบตัวเองมากขึ้น
อืม
ส่วนกลุ่มบริหารทั่วไปก็เป็นฝ่ายสนับสนุนภายในองค์กรไปครับ การมีหลายกลุ่มแบบนี้ก็เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน แต่แน่นอนว่าการประสานงานระหว่างกลุ่มต่างๆ ก็เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งในคู่มือก็มีระบุถึงการทำงานร่วมกันอยู่ครับ
แล้วกระบวนการทำงานจริงๆล่ะคะ เห็นว่ามี flowchart ชัดเจนเลย มันเป็นระบบขนาดไหนคะ
ระบบค่อนข้างชัดเจนมากครับ ยกตัวอย่างการติดตามประเมินผลประจำปีเนี่ยเขาจะมีปฏิทินการทำงานที่ระบุไว้เลย
โห มีปฏิทินเลย
ครับ เริ่มตั้งแต่ตุลาคมที่ต้องศึกษาวิเคราะห์นโยบายตัวชี้วัดต่างๆ
อืม
พฤศจิกายนถึงธันวาคม ก็เป็นช่วงสร้างและพัฒนาเครื่องมือประเมิน มกราคมก็ทดลองใช้เครื่องมือ
ค่ะ
กุมภาพันธ์ชี้แจงทำความเข้าใจกับเขตพื้นที่การศึกษา คือแสดงว่ามีการเตรียมการล่วงหน้าที่ค่อนข้างเป็นระบบมากครับ
แสดงว่ากว่าจะลงมือเก็บข้อมูลจริงนี่คือเตรียมงานกันหลายเดือนเลยนะคะ แล้วพอถึงเวลาเก็บข้อมูลเขาทำยังไงคะ
มี 2 ส่วนหลักๆ ครับ คือการเก็บข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า EMIS
EMIS
ครับ Electronic Monitoring and Evaluation System ในช่วงเดือนเมษายน อันนี้คงเน้นเก็บข้อมูลเชิงปริมาณ หรือข้อมูลตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
แต่อีกส่วนที่น่าสนใจคือ มีการลงพื้นที่ติดตามเชิงประจักษ์ด้วย ในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม
อ๋อ มีลงพื้นที่จริงด้วย
ใช่ครับ อันนี้คงเพื่อให้เห็นสภาพจริง ได้ข้อมูลเชิงคุณภาพ หรืออาจจะตรวจสอบยืนยันข้อมูลจากระบบอีกที
อืม
จากนั้นจึงนำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์และรายงานผล ซึ่งมีทั้งรอบ 6 เดือน คือช่วงกรกฎาคม และรอบ 12 เดือน คือกันยายนครับ
การมีทั้งข้อมูลออนไลน์ แล้วก็ลงพื้นที่ก็น่าจะช่วยให้ภาพการประเมินสมบูรณ์ขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีก็ไม่ได้มีแค่ EMIS นะครับ ยังมีระบบEMNCR ด้วย
อีกตัวแล้ว EMNCR
ครับผม Electronic Monitoring and Evaluation System of National Strategy and Country Reform อันนี้ใช้ติดตามโครงการที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนปฏิรูปประเทศโดยเฉพาะเลย
โห เชื่อมโยงไปถึงระดับประเทศเลย
ใช่ครับ ซึ่งกลุ่มวิจัยยก แล้วก็กลุ่มภาคต่างๆ ก็ต้องเข้ามาช่วยดูข้อมูลในระบบนี้ด้วย แสดงให้เห็นความพยายามที่จะเชื่อมโยงการประเมินผลการศึกษา ให้เข้ากับเป้าหมายใหญ่ระดับประเทศ ไม่ใช่แค่การประเมินภายในกระทรวงเท่านั้นครับ
นอกจากการใช้เทคโนโลยี ใช้ระบบต่างๆ แล้วก็การลงพื้นที่เองแล้ว มีการทำงานร่วมกับกลไกอื่นในพื้นที่บ้างไหมคะ อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงกลุ่มส่งเสริมการกระจายอำนาจ
มีครับ นั่นคือการทำงานกับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา หรือกตปนที่กล่าวถึงไปตอนต้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะกตปน.
ครับ ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญระดับเขตพื้นที่ กลุ่มส่งเสริมการกระจายอำนาจของสทผเนี่ยมีหน้าที่โดยตรงเลย ในการศึกษา วิเคราะห์กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็พัฒนาศักยภาพของกตปน
อืม ดูแลครบวงจรเลย
รวมถึงติดตามประเมินการทำงาน แล้วก็มีการคัดเลือกกตปนต้นแบบระดับประเทศด้วยนะครับ
โห มีประกวดด้วย
ครับผม นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการพยายามผลักดันให้เกิดการตรวจสอบคุณภาพจากคนในพื้นที่เอง ตามหลักการกระจายอำนาจครับ
ฟังดูแล้วสทผก็เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญ ตัวหนึ่งของสทเลยนะคะ ที่คอยตรวจสอบแล้วก็ประเมินผล เพื่อให้แน่ใจว่าการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็นไปตามนโยบายแล้วก็มีคุณภาพ
ครับผม
มีทั้งโครงสร้างที่แบ่งงานชัดเจน มีกระบวนการทำงานที่เป็นระบบมากๆ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะเลย แล้วก็ยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากระดับพื้นที่ด้วย
โดยรวมก็เป็นเช่นนั้นครับ คู่มือนี้ฉายภาพให้เห็นถึงความพยายามสร้างระบบการติดตามและประเมินผลที่ครอบคลุม แล้วก็มีแบบแผนชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แต่คำถามสำคัญที่อยู่นอกเหนือคู่มือนี้แล้วก็น่าจะชวนให้ขบคิดกันต่อก็คือว่า ระบบที่ออกแบบมาอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนนี้
อืม
มันสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในห้องเรียนได้จริงไหม หรือส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหน
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก
ครับ การเชื่อมโยงข้อมูลจากการประเมินไปสู่การปฏิบัติจริงในโรงเรียนเนี่ย น่าจะเป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ